ประกาศประชาสัมพันธ์
ยาย พาไป ขึ้นรถ พาไปจองโต๊ะอัน นุ่มมีซ้อนนะครับพี่
อ๋อได้ อุ้ยไอ้ผู้บ่าวนอนนานี่ขอถ่ายรูป
อ๋อ
ประกาศประชาสัมพันธ์ กุมภาพันธ์ที่ที่ถึงนี้สิมีคณะหนุ่มมีซอมาทำการแสดงอยู่ที่นอนนาคาเฟ่
เออพี่
นี่เสียงพยาบาลประกาศว่า
ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพ่อพี่น้อง
การบ้านไหนล่ะพี่
เอาวันที่สิบสองมีคอนเสิร์ตได้อยู่นอนหน้า
ผู้ใดสนใจอยากไปเบิ่งคอนเสิร์ตคณะหนุ่มมีซอ
ฮะ มันเสียผู้ใด
ก็ฝากไปจองโต๊ะเด้ออยู่ที่
คอนเสิร์ตต้องมีซ้อนสีมาเด้
นอนนาคาเฟ่
สิบสองเถสิบสองที่หอนนี่วะ
แม่นสิบสองกุมภาพันธ์นี่แหละ
อ๋อบ่ยองจองตัวบ่ฮึ
ต้องจองแล้วเนาะพอไปจองแล้วเต็มก่อน
โอ้เตี๋ยโอ้เราข่อยไปล้างหน้าแต่งตัวกันเด้อพี่ ขาเข้าขาเข้า หายังล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกลือข้าวพี่ ถึงโถไปอยู่เสียวบ่ มาแต่ตลาดนัดเนี่ย เป็นไดไปจองตัวเข้ามาเด้ ไปพี่ไป ยาย
เออ
ขอเงินจากพันนะยาย
เอา ยายบ่มีแล้วเงินพันมีร้อยเดียวเอาบ่หั่น
โอ้ว่าไปจองโต๊ะนี่เมียอันนุ่มมัวซ้อสิมานอนหน้านี่นะ
เอาเฮ็ด เอาเฮ็ดจั่งใดซั่นบัดนี้
เย็นเดียวะไอ้โยโอ้ยบ่ได้ เออจองตัวแบบว่าอ่ะร้อยเดียวยืมกันเถอะยายสิไปหาทางหน้าดอก
เอาเดี๋ยวยายไปเอามาให้
มาไหม นี่บ่
เอา ในบ้านพุ่นแหล้วเนาะ
เดี๋ยวเออเอาเอาขายนี่เด้อ
เออ เอา
เดี๋ยวยายโอ้ขอบคุณครับ
อ่ะ
ขอบคุณหลายๆยายเดี๋ยวเดี๋ยวมาคืนนะ
อ่ะ จ้ะ
ไปครับ โย มาเมีย
เอาไม่ได้ขั้นนี้ไปวะ
บัวอยู่คันนี้ยังเดี๋ยวรถเพื่อนด้วยนะเพื่อนลงมาจอดไว้ต้น มาพี่ พาไป ขึ้นรถขึ้นรถ ไปกันเด้อยาย เออไป รอยพี่ นี่ครับอันจองจองตัวได้บอกไหนเนาะครับ จองตัวอันนุ่มมีซ้อไหมครับ
ลุมมี่ซองหน้าตาด้านในเลยนะคะ
ไปพี่เขาไหนข้างใน ว่ามาก่อนอีกแล้ว ครับ
ครับผม
ว่าจะมาจองตัวอัน นุ่มมีซ้อไหมครับพี่
อ๋อได้ครับผม อันนี้เป็นตารางผังงานนะครับผม ถ้าสีชมพูก็คือแปดร้อยบาทแต่ถ้าสีฟ้าก็คือหกร้อยบาทครับผมอันนี้จะเป็นโซนหน้าเวทีครับผม
นี่จะเปลี่ยนร้อยกับหกร้อยป่ะครับ
แม่นครับผม ก็ วันงาน จองหนึ่งโต๊ะได้เบียร์ สิงห์สามขวดครับผม
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมปรึกษาหมู่ก่อน
ครับผม
ไหนครับพี่
นี่เดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อร้านครับซื้อร้านเลยกลับมาเดี๋ยวกลับมาไหม
อ๋อ อ๋อ อันนี้ผมมันเอากลับไปเบื้องบ้านเลยป่ะครับ
ได้ครับผม
ครับ
กลับได้เลยครับผม
เดี๋ยวมันสร้างน้ำไม่เกี่ยวนะครับ
ได้ครับเอายังครับผม
โอ้
อ่ะแต่ว่าอัน วัน วันหรือว่าจะจองก็ คิว อาร์ code ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับผม
โอ้ไล่มึงนี่ป่ะครับ
แมนแมนครับผม แมนครับ แล้วจะมีรายละเอียดให้พร้อมรายละเอียดการจองหรือว่าวันที่หรือเวลาขึ้นแสดงหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆก็จะอัปเดตอัปเดตผ่านไลน์ด้วยครับผม
โอ้ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวผมจ้างน้ำไม่เกี่ยวนะครับพี่
ครับผม
นี่น้ำนี่ยังแซ่บครับผมเคยหน้าเกลียดนะ
ชาเขียวครับผมชาเขียวเย็นครับผม
โอ้ น่าเกลียด
ลองมาสั่
น่าจะไว้
เอาชาเขียวแก้วนึงนะครับ
ได้ครับผม กลับบ้านหรือว่าท่านี้ครับผม
โอ้ กลับบ้านครับ
ครับผม แก้วหนึ่งเนาะ
ครับผม
เจ็ดสิบห้าบาทครับผม
ต้องเท้าป่ะครับ
ก็เป็นยังครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟที่โต๊ะครับผม
อ๋อ ครับ เดี๋ยว ไอ้เห็นยังมัน
หาไม่เจอเลย
ไหนดีเปิดเนาะ เอ๊ะนึกออกแล้วนึกออกแล้ว เดี๋ยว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  ยืมเงินยาย ยืมเงินยายแจ๊ะ ยืมเงินเราอีกยืมเงินเราอีกพันหนึ่ง เอานั่งหาร้านเขา
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ
ไปโอ้ไปกลับบ้าน หาเงินก่อนหาเงิน
อุ้ยไอ้ผู้บ่าวนอนนะนี่ขอถ่ายรูปเดี๋ยวมาค่ะ
โอ้ โอ้ได้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ไปเจอกันด้วยนะ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว ฝากกด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ